พวกคุณกำลังจะได้ค้นพบบุคลิกลักษณะที่ยิ่งใหญ่กว่าของตนเอง เรื่องกฎแห่งการดึงดูด ทำไมและเมื่อไหร่มันถึงจะใช้ได้ผลหรือใช้ไม่ได้ผล ตอนที่ 7 ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ คือสภาวะแห่งคุณงามความดี แล้วความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติคืออะไร เมื่อพวกเราให้นิยามของคำว่าความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ว่ามันก็คือง่ายๆ เพียงแค่พยายามทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอเท่านั้น มันก็ไม่ได้หมายความว่า พวกเรากำลังจะไปลดคุณค่าของความหมายของคำคำนี้ให้น้อยลงเลยแม้แต่น้อย เพราะการที่จะตั้งมั่นอยู่ในความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติให้อยู่ได้ตลอดนั้น ยิ่งขอบเขตของสติปัญญาและความตระหนักรู้ของพวกคุณขยายออกไปมากขึ้นเท่าไหร่ พวกคุณก็จะต้องยิ่งใช้ความพยายามมากขึ้นไปด้วยเท่านั้น และยิ่งความตระหนักรู้ของพวกคุณมีมากขึ้นเท่าไหร่ พวกคุณก็จะยิ่งรู้มากขึ้นเท่านั้นด้วย และยิ่งพวกคุณรู้มากขึ้นเท่าไหร่ พวกคุณก็จะยิ่งมีความรับผิดชอบต่อชีวิตมากขึ้นเท่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน พวกคุณกำลังอยู่ในกระบวนการพัฒนาระดับความสั่นสะเทือนของการตระหนักรู้ของตัวเองอยู่ เพื่อให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของพวกคุณเองอย่างมีสติสัมปชัญญะ พวกคุณกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของพวกคุณเป็น พวกคุณกำลังจะค้นพบบุคลิกลักษณะที่ยิ่งใหญ่กว่าของตนเอง ที่รักทั้งหลาย ที่พวกคุณมีพัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณได้นั้น ก็เพราะว่าพวกคุณได้เริ่มต้นแสวงหาความเจริญก้าวหน้าแล้ว และเพราะว่าพวกคุณกำลังลงมือกระทำอยู่ และกำลังฝึกฝนปฏิบัติเพื่อให้บรรลุถึงความสำเร็จนั้นอยู่นั่นเอง ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เกี่ยวข้องกับการขยายตัวของความเป็นตัวตนของตัวคุณเองให้เข้าไปสู่วิวัฒนาการอย่างสุขุมรอบคอบ ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติจะทำให้พวกคุณอยู่ในสภาวะแห่งคุณงามความดี แต่การมีความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ก็ไม่อาจอนุมานได้ว่าพวกคุณได้บรรลุการรู้แจ้งแล้ว หรือได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้จนหมดสิ้นแล้ว แต่มันหมายความว่าพวกคุณได้อยู่บนเส้นทางสายเอกเส้นนั้นแล้ว ซึ่งเป็นเส้นทางที่ถูกต้องที่จะนำพวกคุณไปสู่การรู้แจ้งได้ต่างหากเล่า พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการอ่านเพจนี้แล้วก็อยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็คือการลงมือทำจะทำให้เรามีประสบการณ์จริงแล้วก็ประสบการณ์ตรงนะคะ แล้วเราก็จะมีการวิวัฒนาการเขาเรียกว่าการพัฒนาปรับปรุงถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้อย่างเดียวคือการทำงานของสมอง แต่เราต้องลงมือทำแล้วเป็นประสบการณ์จริงของเรา จะทำให้เราเติบโตมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นนักว่ายน้ำก่อนที่จะมาเป็นนักว่ายน้ำได้ เราก็ต้องมีการเรียนรู้ทฤษฎีก่อนใช่ไหมคะ เรียนรู้ทฤษฎีจากหนังสือ แล้วเราก็ไปลงสระว่ายน้ำจริงๆ แล้วเราก็มีการฝึก ฝึกแล้วก็พัฒนาแล้วก็ปรับปรุง แล้วก็เร่งความเร็ว แล้วเราก็ไปเป็นนักกีฬาในระดับต่อๆไป ถ้าเราเอาแต่อ่านในตำรา อ่านแต่ในหนังสือเล่มนู้นเล่มนี้หาความรู้ไปเรื่อย แต่เราไม่มีการลงสระว่ายน้ำจริงๆ เราไม่มีการฝึกจริงๆ ไม่มีประสบการณ์จริงๆ เราก็จะไม่รู้ความผิดพลาด แล้วก็ข้อบกพร่องหรือว่าปัญหาของเรานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดี ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ